สาธุสาย่อมือใส่เก่า
สาธุสาย่อมือใส่เก่า
ยาเจ้ายกใส่เจสา
ยาเจ้ายกใส่เกศา สวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีแล้ว เปิดผ้าด้วย
สวัสดีครับเฮ้พวกเราน้ำ
น้ำท่วมช่อง คลิปนี้
ไม่ เออ
ต้อนรับฮาโลวีน
ใช่ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันที่หน้าโรงหนังนะครับผมกับเรื่องร่างทรงนั่นเองทุกคนจะบอกว่าหลังจากที่เราดูกันเนาะ
ร่างทรง สนุก
มันคือแบบ oh my god
คือฉันกรีดทั้งเรื่องอ่ะ
จริง คือด้วยความที่มันมีความแปลกใหม่ของเกาหลีเข้ามาเออพอ
เออผสมผสานความเป็นเกาหลีเข้ามาแล้วก็มีความเป็นคนไทย
ถูก พอมันมี จี ดี เอส บวกความเกาหลีอย่างเงี้ย
เออ
มันจะเป็นหนังผีที่เรียกได้ว่าสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับทุกคนเลย เพราะว่าตอนเนี้ยเราอะรู้สึกว่าใจอะยังเต้นแบบตึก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 อยู่เลย
ฉันไม่ฉันกลัว ฉันไม่กล้ากลับห้องคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
อ่ะ ชอบฉากไหนที่สุดของเรื่อง
ถ้าของฉันเหรอ ฉันชอบตอนที่นางคลุมผ้าแล้ว
อืม อ่า
คือฉันไม่คิดว่าเป็น ฉันคิดจริงๆว่าเป็นมิงอะแล้วเปิดมาเซอร์ไพรส์ว่าเป็น
เออ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเซอร์ไพรส์จริงๆ สำหรับใครที่แบบมาดูมันมีหลายฉากมากที่แบบถามจริง
เออ
เอาดีๆ เอาดีๆ คือต้องคืออย่างนี้เลย ความรู้สึกคือมันแบบมึงมัน
เกินเรื่องอะเกินเรื่อง
อืมคือถ้าสมมติว่าเราพูดมากกว่านี้จะกลายเป็นการ spoil
นี่ก็ spoil ไปแล้วฉากหนึ่ง
เออเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าใครนะสนใจมาดูก็คือมาดูได้เลย เดี๋ยวเราจะพูดถึงในเรื่องของ story หนังก่อนเนาะคือจะบอกว่าอย่างแรกเลยเนาะด้วยตัวหนังเนี่ยเอ่อมันมาในรูปแบบใหม่
อ่า อืม เออใหม่จริง
คือตาม ตามที่เราเห็นในแฮชแท็กเนี่ยมันก็จะอาจจะมีการเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นเพราะว่า
เออ คือฉันฉันมองว่าด้วยความเป็นเกาหลีอะเธอมันจะต้องมีแบบความลึกเข้าไปอีกในของ
อืม
story ในของเรื่องราวอะไรแบบนี้เออสงสัยเหมือนกันแหละเพราะว่าอันเนี้ยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านหนังเนาะเราก็ดูเอาสนุกอะไรเงี้ยแต่คือฉากสุดท้ายอะฉันก็แอบขัดขัดเหมือนกันนะว่าแบบทำไมการทำไมการกระทำของเขามันถึงเป็นแบบนั้นอะ
อืม เออ อ่า คืออย่างนี้ที่เราอ่านดราม่ามาเนาะเขาก็จะบอกว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนซอมบี้
เออ เออถูก
ด้วยความที่ที่บอกว่ามันเหมือนซอมบี้เนี่ยเพราะว่าอันนี้คือจากที่อ่านมานะ แต่สำหรับเราอ่ะเรามีคำตอบให้กับเรื่องนี้อยู่อย่างหนึ่งคือว่าเอ หนังเรื่องนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของการเอ่อร่างทรงของทรงเนาะทรงในที่นี้เนี่ยก็จะมีทั้งทรงดีและทรงไม่ดีโดยปกติที่เรารู้กันในวัฒนธรรมไทย
เออ เออใช่ อือหือ
แต่คราวนี้เนี่ยทรงในเรื่องเนี่ยมันเป็นทรงที่เป็นสัตว์
เออ
สังเกตไหมว่าเวลาที่เราเห็นเอ่อร่างทรงต่างๆเนี่ยจะเป็นร่างทรงเอ่อลิงร่างทรงพญาเสืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
เรื่องนี้เนี่ยตอนหลังเนี่ยสำหรับเราเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตีความเป็นซอมบี้แต่เขาตีความเป็นเดียรัจฉานเออ
อืม เป็นสัตว์เออสัตว์เดรัจฉานแทน
มันก็เลยอาจจะดูด้วยความที่พอเราเห็นว่ามีความเกาหลีเข้ามาเราก็ตีความว่าอ๋อมันคือซอมบี้อะไรเงี้ย
เออเพราะว่าสเพราะว่าเกาหลีเขาขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นซอมบี้อยู่แล้ว
ซอมบี้ ใช่ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับเราเราคิดว่านั่นอ่ะไม่ไม่ได้เรียกว่าซอมบี้แต่มันคือสัตว์เดรัจฉาน
ราฉานโอเค
ซึ่งพอมันมันมันไปถึงจุดพีคของตัวหนังเนาะมันก็เหมือนที่เราเคย
เออ
react ไปก่อนหน้านี้ว่ามันแบบ เราเราค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่ที่พี่พูดในวันนั้นเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมึงพูดไปเหมือนเราดูมาแล้วแต่จริงๆคืออันนั้นเรา
เออเออ
react จากในตัวของตัวอย่างจริงๆนะฮะก็ต้องบอกก่อน
เราแค่เดาจากเอ่อตัว trailer อืม
เออแล้วก็เราชอบความที่หนังเนี่ยมันไม่แบน มันมีความกลมทุกตัวละครมีความสีเทา
เออ มัน มันมันฉันรู้สึกว่ามันมีความเป็นชีวิตอะ
เออ
แบบเราสามารถสัมผัสได้ว่ามิ้งเป็นคนแบบนี้แม่เป็นคนแบบนี้อะมันมันสามารถสัมผัสได้
อืม เอางี้ดีกว่าทุกตัวละครมีภูมิหลัง
เออ
เออใช้คำนี้ได้เลยทุกตัวละครมี background ของตัวละครที่ค่อนข้างเขาทำการบ้านในเรื่องนี้มาได้ดีแล้วแล้วมันแน่น
อืมอืมอืม อืม
มันแน่นแบบแน่นเหมือนหน้าเราตอนนี้แน่นต้องขอบอก
แน่นจริงตอนเนี้ยอยู่ใกล้ๆก็คือแน่น
จริง แน่นนั่นคือยิ้มไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะฮะทุกคนก็สำหรับใครนะที่อยากดูก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งเออลองสร้างประสบการณ์ใหม่ดูอ่าหลายคนอาจจะเห็นรีวิวมาแล้วว่าแบบเออมันมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ค่ะ อือหือ นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์
ไม่เราเรามองว่าแบบความความอรรถรสอะแต่ละคนอะมันมันรับได้ไม่เท่ากันแล้วก็ไม่เหมือนกันรสนิยมของแต่ละคนอะไรแบบเนี้ยคนนั้นชอบคนนี้อาจจะไม่ชอบอะไรแบบนี้
อืม อืม ใช่ จะ อืม ถูกต้องคือหนังเนี่ยมันมีความน่ากลัวของมันอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าประหลอดของความกลัวของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมมากน้อยแค่ไหน
ใช่บางคนกลัวอย่างหนึ่งบางคนกลัวอีกอย่างหนึ่งแต่เชื่อเราเหอะว่าถ้าสมมติว่ามาดูเนี่ยจะได้รับรู้ถึงคำว่าความหลอนในรูปแบบใหม่
ใช่ จริง
จริง เพราะว่านักแสดงเนี่ยเขาไม่ได้ใช้นักแสดงนำเลยเออแบบไม่เขาเรียกว่าอะไร
โอ้ยเออนะ
ไม่ใช่นักแสดงที่มีชื่อเสียงเลย
เออ
ตรงนี้นะเป็นสิ่งที่เราอยากชื่นชมมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออมันมันเหมือนเหมือนตอนนี้อุตสาหกรรมของหนังเรากำลังพัฒนาไปในรูปแบบของต่างประเทศ
อืม ใช่
ที่ไม่จำเป็นว่าคุณต้องสวยต้องหล่อหรือว่าแบบคุณต้องเป็นแบบดังอ่ะ
อืม
เราพิสูจน์กันตรงความสามารถ ซึ่งนักแสดงเรื่องนี้ต้องแบบไหว้เลยว่าแบบ
แบบว่าเลยจริงๆ
คุณทำได้ดีมาก
คือโอ้โห พูดแล้วขนลุกมากเลยอะแบบทุก
เออจริงขนไม่ได้ติด
<laughs> ทุกคนทุกคนในเรื่องอะ ฉันฉันรู้สึกว่าเขารู้สึกหมดทุกคนอะแบบรับอารมณ์เต็มและเชื่อว่าตัวเองอะเป็นเป็นบุคคล
อืม
character นั้นจริงๆในหนังเลยอะ
จริง ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวไม่ได้ใช้ stand-in ทุกคน ทุกคนเล่นเอง
เล่นเองหมด
แม้แต่ฉากที่เรารู้สึกว่าถ้าคนไปดูต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆของมิง
อ๋อ เออ
เขาเล่นเองแล้วเขาไม่ได้ใช้ stand-in
โอ้โห แบบที่สุดละ
คือประทับใจมากนะ อันนี้เป็นฉากที่เราประทับใจที่สุด
แบบตกใจมากนะเอาดี
ถูกแล้วจะบอกว่าซีจง ซี จี คุณขา
ๆโอ้โห
ถ้าคุณชอบเกาหลี
เกาหลีคือที่หนึ่งเรื่อง ซีจี
ถ้าคุณชอบเกาหลีถ้าคุณรู้สึกชอบทุกอย่างที่เป็นเกาหลี
อยู่แล้วเออ
ทุกซีรีส์ที่เป็นเกาหลีเรื่องนี้ตอบโจทย์
อืม mood and tone ก็คือแบบเกาหลีเต็มจัดเต็ม
ใช่ ที่ส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้แบบยกฉากต่อฉากตอนต่อตอนมาให้เนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันจะเป็นการ spoil
ถูก
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนไปดูก่อน
ดูดูของจริงดูในโรงดีกว่าสนับสนุนลิขสิทธิ์เอ่อของแท้ดีกว่านะคะ
เออ เออ ถูกต้องเพราะเราไม่อยากให้ให้ให้เกิดการ spoil เกิดขึ้นเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปดูแล้วลุ้นระทึกกับสิ่งที่หนังอยากนำเสนอแทนนะฮะ
อืมอืม
ก็เท่าที่เห็นเท่าที่อ่านบทความของพี่โต้งเนาะมันก็จะมีดราม่าในเรื่องของเอ่อหนังเถื่อน
เออใช
ที่ต้องบอกว่า
่
ไอตอนเนี้ยมันมีหนังเถื่อน ในขณะที่หนังเนี่ยเข้าโรงมันก็จะมีหนังเถื่อนใน Facebook อะทุกคน
ก่อนหน้านี้มันก็มีออกมาแล้วที่คนแบบดูกัน
ซึ่งอันเนี้ย เราไม่สนับสนุนทุกรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังในเว็บไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ควรที่สุดเพราะว่าคนทำหนังใช้ต้นทุนที่สูงมาก
ใช่ในการทำหนังเรื่องหนึ่งคือแบบมันมีหลายองค์ประกอบมากๆในการทำอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง อย่างน้อยที่สุดคือใจเขาอะลองคิดภาพว่าคุณขายของอยู่อะอยู่ดีมีคนมาขายของเหมือนกัน แต่ว่า
เออแต่ว่าของก๊อปคุณอะเออ
เออของเขาไม่ใช่ของแท้แต่ก๊อปขึ้นมาในราคาที่ถูกกว่าหรือฟรี
เออ เออ
ความรู้สึกของคนตั้งใจมันจะรู้สึกยังไง ในเรื่องเนี่ย
เออ
ตอนที่ตอนที่เรารู้สึกนะก็คือมันจะมีตอนของ symbolic ที่มันเกิดขึ้นเยอะพอสมควร
โอ้โห
ถ้าใครจับ
ตั้งแต่ต้นเรื่องค่ะ
ถูกต้องถ้าใครจับได้นะว่า symbolic ของเขาเป็นอะไรนะ คุณจะพอเดาเรื่องนั้นออก
เจอแต่คือมันมันซ้อนในซ้อนอะมันซ้อน
เราพูดได้ไม่ได้ไง เราพูดเออเราพูดได้ไม่มาก เพราะว่าถ้าเราพูดมากมันก็จะ spoil เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากให้ไปดูกันอยู่ดี
spoil เออเออเออ
เราพูดเท่าที่เราพูดได้ เราจะบอกว่ามันคือความประสบการณ์ใหม่จริง ๆสำหรับเราว่าแบบชอบมากนะฮะ
อืมอืม
เออ
ก็เป็นนี่นี่เชียร์นะก็อยากให้วงการหนังไทยอะค่ะมีหนังแบบเนี้ยออกมาเยอะๆเนาะแล้วก็เอ่อคนแสดงไม่จำเป็นจะต้องไม่ไม่จะไม่จำเป็นจะต้องมีชื่อเสียงมากแต่ว่าขอแบบ
อืม ความสามารถ
เออความสามารถที่เขาเข้าถึงอืมแล้วเรื่องบทอะไรเงี้ยก็ขอให้แบบว่ามีมี
แน่นๆ อืม
อาจจะต้องไม่ต้องตื้นลึกหนาบางมากแต่ก็ขอให้มันมีมี detail ของมันหน่อย
ถูกต้อง คือจะบอกว่าด้วยความที่มีคนบอกว่าจบอะไรวะ จบยังไงวะ จบอย่างนี้
อืม
คือทุกคนมัน make sense มาก ๆ เลยนะ การที่จบปลายเปิดอะพอเขาเปิดมาด้วยการตั้งคำถาม
เออใช่
และเขาปิดด้วยการตั้งคำถามอีกรอบหนึ่ง
ให้เราเป็นคนตัดสินเว้ย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นคำถามอะไร จะเป็นคำถามยังไง แล้วเรื่องจะเป็นยังไง ไปดูจ้ะ
คุณต้องไปดูค่ะในโรง
สุดท้ายก็คือไปดูอยู่ดีเออ
ใช่
นะ
อรรถรสที่ดีที่สุดในการดูหนังผีคือดูที่โรง
โรงภาพยนตร์เท่านั้น เท่านั้นทุกคน แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่กลัวหนังผีถามว่าดูได้ไหม ถามคนนี้เลยค่ะ ปิดตาทั้งเรื่อง
<laughs> ปิดตาทั้งเรื่องค่ะ
อย่าเรียกว่าดู เรียกว่าฟัง ทางนี้เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
ฟัง ไม่เธอฉันฟังฉันยังกลัวเลยเอาดี
เออ ก็เลยถึงพูดไปก่อนหน้านี้ว่ามันต้องปิดหู
ๆเออ
สุดท้ายปิดตาอยู่ดี นะฮะ ก็อ่ะฝากแล้วกัน
เออฝากฝากให้มาดูค่ะฝากมาให้สนับสนุนลิขสิทธิ์แท้แล้วก็สนับสนุนหนังไทย
อืม
นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็คือเป็นการเปิดโควิดค่ะเอออีกครั้งหนึ่งของประเทศเราแล้วก็เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ต้อนรับการเปิดโควิดด้วย
อืม ถูกต้องคือก็สำหรับเราเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกเลยเราเราแอบรู้สึกดีใจที่ได้เห็นนักแสดงที่เขาเรียกกันว่าโนเนมเลยก็ได้แหละเอาจริงๆแต่ทุกคนก็อาจจะเคยมีผลงานเล็กๆน้อยๆเออ
อืม อืมอืมอืม เคยเห็นหน้าเคยเห็นหน้าเพราะว่าเป็นแบบพวกเอ่อตัวเอ็กซ์ต้าใช่
เอ็กซ์ต้า ก็นั่นแหละ ใครที่ใครเราเรารู้สึกว่าเราขอบคุณที่เอานักแสดงกลุ่มนี้มาเล่นเป็นตัวหลัก เพราะเรารู้สึกว่านี่แหละคือการปฏิวัติวงการอีกหนึ่งรูปแบบว่าเราขายความสามารถ
อืม ไม่ได้ขายความสวยความหล่ออีกต่อไป
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะฮะ อย่าลืมนะครับทุกคนฝากอุดหนุนหนังไทยกันด้วย แล้วก็ฝากทุกคนนะ เข้าไปดูในโรงกันด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าหนังดีเนี่ยเราอาจจะได้เจอแบบ อะไรใหม่ๆอีกก็ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากทุกคนนะฮะ
เออ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็ใครคิดเห็นยังไงไปดูมาแล้วรู้สึกยังไงเนี่ย คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะเนี่ยข้างล่างเนี่ย
คอมเมนต์นะจ๊ะ พวกเราตามอ่านอยู่นะคะ
ใช่
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ ว่ากูคือใคร ทายดูสิ